CRV สองจุดสี่ อี เอส นะครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นตัวโฉม Minor Change ปี ยี่สิบ จดทะเบียนปี ยี่สิบสาม นะครับคันนี้กับเลขไมล์นะครับวิ่งไปเพียง เก้าหมื่น กับอีก สี่ กิโลเมตรเท่านั้น บอกเลยออปชั่นมาครบนะครับเบาะหนังไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อมสลูปหลังคาด้านบนนะครับออกห้างป้ายแดงนะครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ด สองหมื่นเก้าพัน บาทนะตอนนี้ราคาเหลือเพียงแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้นะครับใครสนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามพลาดเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยอยู่กันอีกแล้วนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับนะวันนี้ผมมีรถครอบครัว เอส ยู วี อีกหนึ่งรุ่นมานำเสนอเลยนะเป็น CRV นะครับ สองจุดสี่ อี เอส Minor Change นะครับคันนี้เป็นปี ยี่สิบ จดทะเบียนปี ยี่สิบสาม นะครับคันนี้กับเลขไมล์วิ่งไปเพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะราคาตอนออกห้างป้ายแดงนะครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะราคาหายไปแล้วนะครับ หกแสนหกหมื่น เลยนะครับฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับนะแล้วก็คันนี้จัดได้เต็มผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะแล้วก็จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะครับแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปี ยี่สิบสี่ สองหมื่น กิโลเมตรนะหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรสามารถซ่อมศูนย์ได้เลยคันนี้ถ้าบอกมาจาก YouTube ผมนะรายละเอียดตัวรถมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราพาชมกันนะมาที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้าไฟหน้าเขาจะได้มาเป็นแบบไฟหน้า Full แอล อี ดี แล้วนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ให้ครบนะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าได้เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับสองศูนย์ศูนย์สามนะ กระจังด้านหน้านะครับเขาจะมาได้มาได้เป็นแบบสีดำ piano black แบบนี้นะผสมโครเมียมตรงนี้นะครับสวยมากนะคันนี้เหลี่ยมมุมคมตัวรถสภาพสวยรับประกันบอดี้ตัวรถให้ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนนะครับด้านล้อแม็กเหมือนกันนะครับลายใหม่นะสำหรับตัวโฉมนี้แล้วนะเป็นล้อแม็กลายใหม่นะเป็นแม็กล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะไอ้รอยตรงนี้นะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับนะล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาเป็นแม็กขอบสิบแปดดิสเบรกมามีมาครบสี่ล้อเลยนะครับคันนี้จะเป็นยางปีใหม่นะคันนี้ยางปีใหม่เลยนะเอาไปใช้งานคุ้มๆนะครับนะดอกยางเหลือๆแน่นๆเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนให้อีกนะครับคันนี้น่าจะยางปียี่สิบสองนะปีสองพันยี่สิบสองนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้ใหม่ฟรีสี่เส้นนะเหลี่ยมคมตัวรถสวยสภาพดีนะพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับได้มาเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ในตัวนะติดฟิล์มแล้วรอบคันมาพร้อมคิ้วกันสาดให้แล้วครบเลยนะมือเปิดเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อม Smart Entry นะครับสามารถแตะเปิดได้เลยนะหรือไม่ต้องแตะก็สามารถเปิดได้เลยคันนี้นะครับด้านภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังทรงซิกแพคแบบนี้เลยนะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้สวยๆนะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับสภาพสวยบอดี้เดิมหมดนะครับแล้วก็ด้านในนะครับสำหรับตัวนี้มี Honda Lane Watch ให้ Push Start มีมาพร้อมนะและด้านเลขไมล์ให้ดูหน้าจอนะสำหรับตัวนี้นะหน้าจอเขาจะออกแนวคล้ายๆเป็นตัว Civic เอฟ เค นะเลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กับอีก สี่ กิโลเมตรนะ เก้าหมื่น ถ้วนนะตีๆไปนะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมาพร้อม multifunction cruise control มีนะสภาพบอดี้สวยหมดนะครับนะบอกเลยแล้วก็ด้านหน้าจอ touch screen แบบนี้แล้วนะมาพร้อมเกียร์ออโต้กับกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังมีนะครับแล้วก็เส้นกะระยะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีมาให้ครบนะคันนี้แอร์สามารถปรับออโต้ได้นะคันนี้โอ้โหบอกเลยครบนะแอร์คันนี้จะได้เป็นแบบ dual zone ด้วยนี่เห็นไหมแยกอิสระซ้ายขวานะเป็นแอร์ dual zone สามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้เป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีโหมด econ ให้แล้วก็กุญแจเขาจะได้มาเป็น keyless แบบนี้นะมี wireless charger ให้นะแล้วก็มีรูเสียบ ยู เอส บี สองจุดตรงนี้นะครับที่วางแก้วน้ำสองใบนะครับที่วางโทรทรงโทรศัพท์ตรงนี้ได้อีกนะครับ แล้วก็ที่วางพักแขนนะครับได้เป็นหนังเดียวกับตัวเบาะนะครับ เปิดออกมาสวยมากนะคันนี้ภาษีพรบต่อครบนะครับหกแปดเรียบร้อยนะหรือใครอยากจัดฟรีดาวน์ได้หมดเลยคันนี้ด้านในก็จะมีสำเนาให้ครบนะใครอยากซื้อสดได้นะตรงนี้จะลายเป็นลายลูกไม้นะครับลายไม้สวยๆแบบนี้ดีไซน์เขาจะออกมาเป็นลายไม้นะครับนี่สวยมากนะครับนะสำหรับตัวนี้เปิดฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าแล้วเปิดฝากระโปรงก็จะเปิดจากด้านตรงนี้เลยนะเปิดฝาถังน้ำมันเหมือนกันนะครับภายในสวยมาพร้อมซันรูฟด้านบนนะนี่ซันรูฟด้านบนสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับรอยยันตรงนี้นะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราดูแลให้สำหรับใครไม่อยากได้ตรงรอยยันตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการทำความสะอาดให้นะซันรูฟสวยๆแบบนี้เอาไปใช้งานคุ้มๆนะครับนะบอกเลยเป็นรุ่น เอส ยู วี ขับสี่ด้วยคันนี้นะขับสี่เป็นตัว All Wheel Drive นะครับนะขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็ด้านตรงนี้นะครับมามี Memory Set เบาะให้นะครับแล้วก็กระจกออโต้สี่บานกระจกไฟฟ้ามี central lock ให้ครบนะครับที่วางพักแขนได้เป็นหนังเดียวกับตัวเบาะสวยๆแบบนี้นะครับได้ไปใช้งานคุ้มๆนะมาดูโครงสร้างบอดี้หลักๆตัวรถกันนะครับนะโครงสร้างบอดี้ตัวรถผมรับประกันให้นะครับสวยเดิมหมดนะครับนี่นะตะเข็บเม็ดอาร์คสวยหมดเห็นหมดชัดเจนนะครับอาจจะแสงเข้าเล็กน้อยนะต้องขออภัยด้วยนะครับนะถ่ายตอนกลางคืนนะวันนี้นะครับแล้วก็ด้านนะหัวน็อตนะครับแต่ละตัวบอกเลยว่าหัวน็อตคมไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับติดฟิล์มแล้วรอบคันนะครับด้านหลังเหมือนกันสำหรับตัว ซี อาร์ วี นะครับเขาได้มาผู้ห้องผู้โดยสารเขาจะกว้างมากนะครับนั่งสบายและเป็นรถที่สมรรถนะดีมากขับขี่ดีมากนะช่วงล่างเขาหนึบมากนะนะได้เป็นเบาะหนังสามหมอนแบบนี้ทรงแบบสปอร์ตนะสวยงามมากแอร์หลังมีมาพร้อมนะครับแล้วก็มีรูเสียบ ยู เอส บี ด้านหลังมาให้อีกสองจุดนะครับนะหลังโครงหลังคามีไฟส่องสว่างให้ครบนะครับซันรูฟพร้อมเลยนะครับโครงสร้างบอดี้ตัวรถนะครับผมรับประกันให้ทุกจุดนะมาดูรถจริงกันก่อนได้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับสวยเดิมหมดทุกจุดนะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะสามารถจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะครับนะลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับนะแล้วก็ตะเข็บด้านข้างเม็ดอาร์คบอกเลยครบนะเม็ดอาร์คนี่เห็นชัดเจนครบรอยซีลด้านข้างแล้วก็ล้อแม็กสี่วงนะครับสภาพสวยไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับนะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมาพร้อมดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วก็มาดูด้านท้ายกันนะสำหรับด้านท้ายโอ้โหบอกเลยไฟด้านท้ายมาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding แล้วเป็นตัวขับสี่ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เซ็นเซอร์ด้านท้ายมีมาสี่จุดกล้องมองหลังครบนะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนนะครับเสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลามมีมาให้พร้อมเลยนะกระจกไล่ฝ้านะครับกระจกแท้เดิมจาก Honda ทุกบานนะครับนี่นะเปิดฝาท้ายเขาจะมาเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะสำหรับตัวนี้ นี่บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะออปชั่นมาล้นหลามเหมือนกันนะสำหรับคันนี้ได้ไปคุ้มนะด้านหลังคันนี้นะครับจะเป็นรุ่นห้าที่นั่งนะแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างให้นะครับนี่นะด้านหลังตรงนี้คือกว้างมากนั่งสบายนะครับนะสามารถเก็บของได้นะตรงนี้นะครับนะตรงนี้ก็จะมีเครื่องมือแม่แรงล้อยางอะไหล่ให้นะคันนี้เดี๋ยวเราทำการจัดการให้หมดนะเครื่องมือแม่แรงนะมาดูเน้นโครงสร้างบอดี้ตัวรถกันนะผมรับประกันให้เลยไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะครับนะตะเข็บเม็ดอาร์คสวยหมดนะครับเดิมๆนะครับนะเดี๋ยวพาดูหัวน็อตกันนะหัวน็อตตะเข็บด้านข้างนี่เหมือนกันนะครับก็คือเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับพาให้ดูละเอียดเลยนะครับเหมือนพี่มาดูรถจริงเองเลยนะครับนะแล้วก็ด้านท้ายนะครับนี่กระจกเออประตูท้ายมาเป็นแบบไฟฟ้าแล้ว นะสามารถฟรีดาวน์ได้คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะเดี๋ยวทำการเก็บงานปรับสภาพชุดใหญ่ให้อีกหนึ่งรอบนะไม่ต้องห่วงนะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูแลหมดนะคันนี้นี่มี Honda Lane Watch ให้นะครับถ้าด้านที่ข้างกระจกนะครับเปิดมาฝั่งนี้เหมือนกันโอ้โหภายในสวยนะกว้างนั่งสบายใหญ่บึกบึนนะสำหรับคันนี้นะลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับนะนี่บอกเลยว่าตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆหมดนะครับนะเห็นไหม ผมให้ดูนะโฟกัสให้ดูเลยเม็ดอาร์คครบๆนะครับแล้วก็หัวน็อตนะครับโครงสร้างบอดี้ตัวรถเดิมหมดนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คคือหมดเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็แผ่นเพจเลขตัวเครื่องเลขตัวถังเดิมๆไม่มีขยับนะครับนะแล้วก็ด้านนี้นะก็จะมีตัวเขาจะใส่ไอ้นี่มานะไอตัว กล้องด้านหน้านะครับเดินสายกล้องด้านหน้ามานะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับนะพาดูละเอียดเลยนะครับใครอยากสนใจรีบจัดรีบจองกันก่อนที่จะติดจองนะครับนะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องกันต่อนะครับห้องเครื่องเป็นยังไงสภาพบอดี้ตัวรถสวยเดิมหมดถ้าใครกำลังมองหาอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะคันนี้นะครับ มาต่อกันที่เครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ i V Tech นะเป็นเครื่องยนต์ Earth Dream เทคโนโลยีใหม่แล้วนะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ บอกเลยว่าแรงแล้วก็ขี่ดีมากๆนะมาทดลองขับมาลองดูได้บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนช่วงล่างเขาก็ดีนะครับเครื่องยนต์ก็ใหญ่นะครับนะเครื่องยนต์ก็สภาพเดิมๆหมดนะครับผมรับประกันให้นะไม่มีประวัติเปลี่ยนเครื่องหรือว่าทำเครื่อง modify เครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับระบบเบรก เอ บี เอส ให้ครบนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับหัวน็อตฝากระโปรงเหมือนกันนะครับบอดี้เดิมหมดนะครับแผ่นกันความร้อนด้านบนนะครับอยู่ในสภาพดีนะครับพร้อมใช้งานรอๆแบบนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับแล้วก็ดูแลเรื่องแบตเตอรี่ให้นะไม่ต้องห่วงนะได้ไปนะครับเอาไปใช้งานขี่เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับแล้วก็หัวน็อตฝั่งนี้เหมือนกันตะเข็บด้านบนนะครับเดิมหมดนะครับนะโลโก้มอกชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านบนซีลด้านบนนะแผนให้ดูละเอียดเลยเหมือนพี่มาดูรถจริงเองเลยนะครับเครื่องยนต์สภาพเดิมๆหมดนะไม่มีตัดต่อตัวเครื่องหรือเปลี่ยนเครื่องใดๆทั้งสิ้นเป็นรถมือเดียวนะประวัติดีคันนี้นะครับประวัติดีทุกคันนะที่บริษัทเราต้องบอกก่อนเป็นรถมือเดียวส่วนมากจะเป็นรถมือเดียวซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับใครกำลังมองหารถมือสองนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะที่บริษัทเรามีรถให้เลือกมากกว่าสามร้อยกว่าคันเกือบเกือบสี่ร้อยนะตอนนี้ถ้าสนใจนะครับรีบติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ส สอง สองหกเก้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะใครสนใจอยากจัดอยากจองคันนี้สามารถจองผ่านออนไลน์ได้นะครับนะแล้วก็มานัดจัดไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศด้วยนะมีบริการฝากเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะสำหรับคลิปนี้นะผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีนะครับ สองหมื่น กิโลเมตรสามารถซ่อมศูนย์ได้แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยอีกนะครับหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินพี่เลยนะครับนะสำหรับใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมมาอัปเดตรถอะไรให้พี่ๆดูนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ